คนอื่นเขา ช้อปปิ้งห้างโลตงโลตัสกันนะฮะแต่ว่า อันเนี้ยผมไปช้อปปิ้งร้านขายปุ๋ยขายยานะครับ ดีใจมากเลย <laughs> เหมือนเด็กได้ของเล่นนะครับผม นี่มาดูว่า พรุ่งนี้จะฉีดยานะครับ อันนี้คือหนึ่งอย่างแล้วที่เราไปเดินช้อปปิ้งกันมาวันนี้ อันนี้คืออีกหนึ่งอย่างนะครับผม อันนี้เป็น สาหร่ายทะเลนะครับ ไม่ใช่บำรุงคนนะครับ บำรุง ต้นไม้นะครับ ชอบมากเลย ถูกใจมากเลยนะครับ ช้อปปิ้งกันไป นี่ ถุงเดียวไม่พอ เราจัดสองถุงเข้าไป อันนี้คือ จับใบนะครับผมของ แอมเวย์ นะฮะ ของธรรมดาโลกไม่จำนะครับ ใช้แบบถูกๆกากๆ ไม่ดีนะครับผม เราต้องใช้แบบ จัดแจ่ม แจ๋วไปเลยนะครับ ของ แอมเวย์ ไปโลด นี่ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ปานกลางนะครับ มีของดีกว่านี้นะ อันนี้กลัว กลัวว่าข้าวโพดจะอดอยากนะครับ เพิ่มวิตามินซิงค์เข้าไปนะครับ ไม่ใช่ว่าไว้ลดความอ้วนนะครับ หรือว่าให้ผิวดูดีนะครับ ให้ข้าวโพดดูดีครับผม เนี่ย คนเราแล้วกินอย่างหนึ่งแล้วก็ต้องขาดอย่างหนึ่งนะครับ คอมแพคเข้าไป อันนี้เป็น อาหารรองนะครับผม ธาตุเหล็กธาตุรองนะครับ นี่ถูกใจมากเลยครับผม และสิ่งสำคัญที่ขาดไม่ได้นะครับ นี่ไอตัวทำลายของเรานะครับ อีมาเมกตินโซเอต นี่พวกหนอนชอบกินมากเลยครับ กินปั๊บแม่งชักแงกๆ ตายนะครับหนอน ห่อเดียวโลกไม่จำครับ สองห่อเข้าไป บวกเข้าไปนะครับ สรุปว่าวันนี้ไปช้อปปิ้งกันแล้วนะครับ ช้อปปิ้งร้านขายปุ๋ยขายยานะครับ นี่หนึ่งอย่าง อันนี้ของเก่าเหลือ เสริมไปหน่อยหนึ่ง อันนี้ ของเก่ามีสารจับใบแต่ใช้ไม่ดีเปลี่ยนใหม่ อันนี้ วิตามินซิงค์นะฮะ อันนี้คนกินได้นะครับ แต่ว่าไม่รู้ผลว่ามันจะเป็นยังไงนะฮะ อันนี้ ปุ๋ยก่อนออกดอก จัดหน่อย สามสิบ ยี่สิบ สิบ ก่อนออกดอกนะครับ แจ่มมากเลย อันนี้จะเป็น สารสารสกัดจากสาหร่ายทะเลสบายรูซิท่านะครับ สบายรู ดีน่าประมาณนี้นะครับ มามาใส่ต้นไม้ได้นะครับ จัดให้ไปแต่เขามีคำเตือนนะครับ ว่า อย่ากินเลยนะฮะ วันนี้ก็มีแค่นี้นะครับผม บอบอกับภาษาในอาร์มไปนะครับ